สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงนี้อยู่กับครูเปิ้ลวนัชญา พรมโชติในรายวิชา เทคโนโลยีวิธีการคำนวณนะคะ ในเรื่องของวันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของ Scratch ออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่เห็นนักเรียนเห็นหรือเปล่าคะว่า เห็นปลาฉลามไหมที่วิ่งกลับไปกลับมานะคะ วันนี้เราจะมาทำ วัตถุหรือว่า สิ่งของอะไรต่างๆ ให้มีการเคลื่อนที่นะคะ แล้วพูดว่าสวัสดี เราชื่อคุณครูวนัชญา พรมโชติอย่างนี้นะคะ ส่วนของนักเรียนก็จะใช้ชื่อจริงของนักเรียนนะคะ จะได้ไม่ต้องพิมพ์ชื่อลงในวิดีโออีกนะคะ ถ้านักเรียนสามารถบันทึกเป็นวิดีโอได้ก็บันทึกแล้วส่งมาให้ครูประจำชั้น แล้วครูประจำชั้นก็จะส่งต่อให้ครูเอง แต่ถ้าบันทึกเป็นวิดีโอไม่ได้ก็แคปมาให้คุณครูดูก็ได้นะคะ เราไป ต่อกันเลยนะคะ เข้าเว็บไซต์เหมือนเดิมนะคะครูที่ครูแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ให้เราไปตัวนี้ในส่วนของนักเรียนก็จะเข้าโปรแกรมตัวนี้ นะคะ ส่วนของครูไปที่สร้างนะคะ ตัว Scratch ตัวนี้ sprite ตัวนี้เราไม่ต้องการนะคะ กด delete ทิ้งได้เลยนะคะ Background เหมือนปกตินะคะ ในรูปแบบของข้างบนเนี่ยครูจะเลือกใต้น้ำนะคะ ก็จะมีรูปแบบ น้ำทะเลนะคะ เหมาะกับปลานะคะ ส่วน sprite นะคะ ก็ครูจะไปเลือกที่สัตว์นะคะ มี กรุ๊ปสัตว์ แล้วก็เลือกที่ shark ก็คือฉลามนะคะ คุณครูจะ สั่งให้ทำงานโดย นะคะ โดยเมื่อคลิกนะคะ แล้วไปที่ควบคุมนะคะ ควบคุม ปุ่มควบคุมก็จะไปเป็นวนซ้ำตลอดนะคะ นักเรียน แล้วทำให้ปลาเนี่ยมีการเคลื่อนไหว เคลื่อนที่9เคลื่อนที่ นะคะ9 19นะคะ เคลื่อนที่19นะคะ ถ้า อันเนี้ยมีการเคลื่อนที่แต่ ไม่สามารถที่จะกลับมาที่เดิมได้วนไปวนมานะคะ ครูจะใส่คำสั่งเข้าไปอีกโดยให้ชนขอบแล้วให้สะท้อนกลับลากเข้าไปค่ะ มาแล้ว แต่ว่ายังอยู่ในรูปแบบของกลับหัวกลับ อย่างไม่เป็นธรรมชาติ ครูจึงสั่งให้ตั้งรูปแบบการหมุนเป็นซ้ายขวานะคะ แต่ทีเนี้ยในส่วนของตัวเนี้ยมีการอ้าปากตามชุดคำสั่งเขาใช่ไหมคะ ตามชุดคำสั่ง ตามชุดคำสั่งของเจ้าฉลามตัวเนี้ยนะคะ ครูจึงจะสั่งให้ปลาฉลามตัวนี้มีการทำงานโดยชุดถัดไปนะคะ หารูปลักษณ์ในชุดถัดไปคือมันอยู่ที่ในรูปลักษณ์นะคะ เป็นชุดถัดไปฟึบปึ๊บ ปลาฉลามก็จะมีการขยับปากแล้วนะคะ ในชุดคำสั่งของปลาฉลามนะคะ ทีนี้นะคะ แล้วก็ พอได้ชุดคำสั่งเสร็จแล้ว การเคลื่อนไหวเป็นยังไงคะนักเรียนมันเร็วเกินไปนะคะ เราก็จะไปใส่คำสั่งในเรื่องของการ รอ นะคะ รอ นะคะ รอกี่นาทีดี 0.1 วินาทีนะคะ ปลาฉลามก็จะมีการเคลื่อนที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่ แบบธรรมชาติมากที่สุดนะคะ แล้วสุดท้ายเลยเป็นการเพิ่มชื่อนะคะ เพิ่มชื่อว่าสวัสดีเราชื่อ เด็กหญิงนริศลา พรหมโชติอย่างนี้นะคะ ให้ไปใส่ที่ รูปลักษณ์นะคะ โดยการพูดนะคะว่า สวัสดีนะคะ ส่วนของครูครูจะพิมพ์ว่าเราสวัสดีเราชื่อ คุณครูวนัชญา พรหมโชตินะคะ งานวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะนักเรียน แล้วให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทนี้ด้วยตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ไว้แค่นี้อย่าลืมทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะ งานเนี้ยครูจะให้พิเศษนะคะ ให้พิเศษถ้าใครส่งเดี๋ยวจะบวกคะแนนพิเศษให้นะคะ ส่วนวันนี้ไว้แค่นี้ไว้เจอกันสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ